พื้นที่ของจังหวัดสงขลาเนี่ยก็มีการจัดงานเสน่ห์สงขลาเกิดขึ้นนะครับและก็มีการค้นของดีอาหารพื้นถิ่นในพื้นที่เนี่ย
ค่ะ อืม
ไปจัดกันเต็มเลยเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวนะครับเริ่มแล้วครับงานวันเสน่ห์สงขลาระหว่างวันที่
ค่ะ
สิบสองถึงยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับที่บริเวณริมสะบัวแหลมสมิลานะครับเดินหน้ายกระดับสินค้าพรีเมียมเปิดเวทีเจรจาธุรกิจสร้างโอกาสส่งออกสู่ตลาดโลกครับ นายโชนรินทร์เกิดสมผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาครับเป็นประธานในพิธีเปิดงานวันเสน่ห์สงขลาซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับที่สนามสะบัวแหลมสมิลาอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาครับเพื่อเป็นการส่งเสริมและการสนับสนุนสินค้าโอท็อปพรีเมียมและการผลิตภัณฑ์ชุมชนของจังหวัดสงขลาครับให้เป็นที่รู้จักทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศเลยพร้อมกับเปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการเนี่ยได้ขยายช่องทางการขายและการจับคู่ธุรกิจในการเจรจาธุรกิจด้วยนะครับภายในงานเนี่ยประกอบด้วยการจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์โอท็อปผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรการประมงปศุสัตว์ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ระดับพรีเมียมนี่และก็เป็นผลิตภัณฑ์จากภูมิปัญญาท้องถิ่นครับสื่อถึงความเป็นอัตลักษณ์ของจังหวัดสงขลาจำนวน
อืม
ห้าสิบ บูธด้วยกันกิจกรรมการเจรจาธุรกิจ Business Matching นะครับซึ่งเป็นไฮไลท์สำคัญของงานเลยเพื่อเป็นการเปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการบ้านเราเนี่ยได้นำเสนอสินค้าให้แก่ผู้ซื้อโดยตรงเลยนะครับสามารถตกลงซื้อขายหรือว่าแลกเปลี่ยนข้อมูลต่างๆกันได้แลกเบอร์แลกอะไรกันนะครับเพื่อที่จะนำไปสู่การเป็นเครือข่ายและการพันธมิตรทางธุรกิจต่อไปในอนาคตได้ครับนอกจากนี้แล้วยังมีการแข่งขันว่าวพื้นเมืองนะบริเวณชายหาดสมิลากิจกรรมการแสดงบนเวทีกลางตลอดทั้งสิบสองวันครับ
ค่ะ อืม เห็นบรรยากาศพิธีเปิดแล้วยิ่งใหญ่อลังการ
อลังการมากๆ
มากๆทั้งแสงสีเสียงแล้วก็การแสดงนะคะที่เป็นอัตลักษณ์ของพื้นที่พอพิธีเปิดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย
ครับ
ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาพร้อมด้วยคณะผู้บริหารแล้วก็หัวหน้าส่วนราชการเนี่ยก็ลงมาจากเวทีแล้วก็ไปเยี่ยมชมบูธจำหน่ายสินค้าโอท็อปพรีเมียมแล้วก็ผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นที่สะท้อนถึงเอกลักษณ์ของจังหวัดสงขลาซึ่งภายในงานเนี่ยก็เต็มไปด้วยบรรยากาศที่คึกคักจากพี่น้องประชาชนแล้วก็นักท่องเที่ยวที่ให้ความสนใจเลือกซื้อสินค้าแล้วก็ยังมีการรวมไปชิมอาหารพื้นเมืองด้วยไปพูดคุยให้กำลังใจผู้ประกอบการเพื่อจะส่งเสริมการพัฒนาสินค้าให้ได้มาตรฐานแล้วก็ขยายช่องทางการตลาดต่อไปนะคะทางนี้ค่ะในปี
อืม อ่า
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จังหวัดสงขลาเนี่ยมีวาระครบ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม ปีก็เลยกำหนดจัดงานวันเสน่ห์สงขลาขึ้นเพื่อจะเป็นการประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้อัตลักษณ์ของจังหวัดสงขลาให้เป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยวแล้วก็พี่น้องประชาชนแล้วก็เพื่อเป็นการดึงดูดนักท่องเที่ยวให้เข้ามาในพื้นที่จังหวัดสงขลามากยิ่งขึ้นสามารถสร้างรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดสงขลาด้วยจ้า
รวมไปถึงช่วยในเศรษฐกิจจังหวัดสงขลานะมีความเข้มแข็งมากยิ่งขึ้นนะครับนอกจากนั้นแล้วจังหวัดสงขลาเนี่ยยังมีทรัพยากรที่มีความหลากหลายมีคุณภาพมีเอกลักษณ์วัฒนธรรมและก็มีความหลากหลายที่อุดมสมบูรณ์ครับในงานเนี่ยมีภูมิปัญญาท้องถิ่นที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนานครับนำมารังสรรค์เป็นผลิตภัณฑ์ยกระดับด้วยนวัตกรรมเทคโนโลยีสมัยใหม่เนี่ยให้กลายเป็นผลิตภัณฑ์ระดับพรีเมียมนั่นเองนะครับที่สามารถนำไปสู่ตลาดได้ทั้งตลาดในประเทศและก็ต่างประเทศนะครับสามารถสร้างงานสร้างรายได้และก็
ว้าว อืม
ให้เพิ่มขึ้นเนี่ยให้แก่ประชาชนในพื้นที่ได้เป็นอย่างดีเลยนั่นแหละบรรยากาศในงานพี่ต้มบู
นี่ ยังจัดเลยนะจัดไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสามมีนาคมนะคะเพราะฉะนั้นใครอยากจะไปชมสินค้าพรีมงพรีเมียม
อืม อืม
ของจังหวัดสงขลาก็สามารถไปในงานกันได้นะคะเพราะว่างานวันเสน่ห์สงขลาจะจัดไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมที่บริเวณสนามสระบัวแหลมสมิลาจังหวัดสงขลานั่นเอง
อืม ใช่เลยเอ๊ะเสื้อก็เราก็ลืมเก่าๆแล้วกันนะ ถ้าสมมติว่าอยากได้เสื้อไหมนี่ไปเจอที่งานนี้ได้ไหมนะ
จะมี ก็น่าจะซื้อได้แต่ว่าต้องหาผู้สนับสนุนก่อนนะ
<laughs> อันนี้เป็นการสื่อสารบอกพ่อ
นะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งงานนะที่จะได้แบบเห็นความสวยงามแล้วก็เห็นอัตลักษณ์ของพื้นที่นั่นนาพอในงานเขาก็จะเอาแบบของภูมิปัญญาท้องที่ท้องถิ่นแล้วก็เป็นสินค้าพรีเมียมมันนะไปจัดแสดงแล้วก็ไปขายในงานแล้วก็มีผู้ประกอบการโอท็อปแล้วก็ผู้ประกอบอื่นๆเนี่ยเขาได้ไปจำหน่ายสินค้าก็เพื่อเป็นการเขาเรียกว่าสร้างงานสร้างรายได้แล้วก็สร้างอาชีพให้กับพี่น้องประชาชนแล้วก็นี้
<laughs> กับ อืม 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 ครับ
บนเวทีเห็นว่ามีกิจกรรมทุกวัน
โอ้ทุกวันเลยนะยิ่งยาวไปถึงวันสุดท้ายคือวันที่สามมีนาคมเลย
อืม มันนะก็อยากจะเล่นการแสดงที่มันยิ่งใหญ่ตระการตานะกับแสงสีเสียงปากความบันเทิงก็ไปหน้าเวทีได้เลยนะคะมีกิจกรรมให้ได้รวมสนุกแล้วก็รวมกิจกรรมสร้างสีสัน
อืม ใช่แล้ว
ยัวเขาเรียกว่ารวมกันย้อนรำลึกถึงวันสงขลานะคะแล้วก็นำเสนออัตลักษณ์เพื่อจะสร้างการรับรู้ให้กับพี่น้องประชาชนแล้วก็นักท่องเที่ยวคนอื่นๆด้วยนั่นเองนะคะ
อืม